คุณเคยฝันแบบเดิมซ้ำๆไหม ฝันถึงใครบางคน ที่เป็นรักแรก
รักแรก
เลยเหรอ
ผมเจอเขาในฤดูหนาว
มา
ที่อบอุ่นที่สุด
โคตรบทกวีอ่ะ
Recurring Dreams อาการฝันซ้ำๆ เพลงพอจะบอกหมอได้ไหม ว่าก่อนที่เพลงจะฝันแบบนี้ เพลงทำอะไรอยู่ หรือว่าไปเจออะไรมา
ใช่ มีบางอย่างกระตุ้นความทรงจำของผม กลับมาแล้วเหรอบทเพลง
เฮ้ย
เจอกันได้ไหม
อุ้ยคุยกันผ่านอีเมลเหรอ
กับคนที่มึงไม่รู้จักด้วยซ้ำ
เฮ้ย
โอ้ยกลัวกลัวว้าว ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
แทนคุณ คนรักของคุณไง คนรักของผมเหรอ
มาได้ไง
ตัวจริงแน่
เออ
ผมจำไม่ได้
เป็นกูขู่ปะเนี่ย
มันเจอในป่าแล้วมันเจอแบบ
ตำรวจเจอศพอีกหนึ่งศพที่ถูกฆ่าแบบเดียวกัน
เหยื่อสองรายที่ถูกพบในกระเป๋าเดินทาง คดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้น เป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง
คุณรู้อยู่แล้วใช่ปะ
เฮ้ยมีหลายคนด้วยว่ะ
นี่คุณตำรวจสงสัยผมเหรอ
แล้วบุคลิกเหรอ
ภาษากายปกติ มีความกังวลอยู่บ้าง
เอ้า
แต่อยู่ในระดับ
เป็นตำรวจ
คุณอ่านภาษากายผม
คุณอาจจะอยากปกป้องเขาเพราะว่า เรื่องส่วนตัวหรือเปล่า
สรุปใครจะแน่ที่หลายคน
กูก็จะทำให้เขาไว้ใจ แล้วก็ล้วงความลับจากเขาไง
เฮ้ยบทค่อนข้างลึกลับอ่ะ
เพิ่งรู้ว่าแทนคุณแพ้ถั่วนิดหน่อย
นี่เขาเขียนนี่เพราะว่าเขาเป็นหลายบุคลิก
ใช่จดไว้เหรอเฮ้ย
ว้าว
วันนี้คนนี้จดให้แล้วก็แบบตื่นมาอีกคนนึงเนี้ย
จริงปะเนี่ย
ไหนอะ
เครียดแบบนี้
ผมก็เพิ่งได้ค้นพบชีวิตใหม่หลังจากได้เจอคุณนะ
เครียดชัวร์
กูจะหาคำตอบให้มึงเองว่าแม่งเข้ามาทำดีกับ กูมีอะไรให้เขาหลอกใช้วะแล้วตอนนี้มีแค่เขาคนเดียวด้วยซ้ำที่คอยปกป้องกูแล้วก็ช่วยตามหาเรื่องความทรงจำ
พี่รู้ดีว่าพี่กำลังทำอะไรอยู่ แล้วพี่ก็รักเพลงจริง
เครียดแน่
เอาแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ทำไมคะ
เฮ้ย
มาขนาดนั้นเลยติ
ฮะ
นี่ผม แทนคุณ คนรักของคุณ
อย่าทิ้งผมไปไหนอีกนะ
บทมันดูแอบขมๆนิดนึง
ใช่
มันดูซับซ้อนอะ
ดูไม่ขมนิดๆอ่ะ ดูเครียดว่ะ
โอ้ตายแล้ว
พี่แทนคนถอดเสื้อบ่อยปะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เต้นเต้นเต้น
เขาคือเมโลดี้ตัวสุดท้าย
เต้นอ่ะ
เต้น
ที่ทำให้
มาได้เลย
คำว่าเครียด
มายัง
มาวันเกิดแก
ติดตาม
เครียด
ว้าว
คำว่าเครียด
โอเค
แต่บทเครียดมาก
คำว่าเครียดเลยอ่ะ
มันต้องดูงงอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นซีรีส์รักใส
กี่โมง
แอปใสอ่ะ อันนี้
ภาพดูใสแต่เนื้อเรื่องดูแบบ
ไม่คือเมื่อกี้แบบมีโพสต์ที่แปลว่าเป็นแบบมีความผิดปกติทางจิตมีแบบเรื่องหลายบุคลิกอะ
หลายอัตลักษณ์
เออหลายอัตลักษณ์อะ
น่าสนใจ
บทเพลงแบบว่า
ก็อาจจะมีชื่อบทเพลงชื่อ music ชื่ออะไรอย่างเงี้ยมีหลายบุคลิกอะ
แต่เหมือนแบบทุกครั้งอ่ะแทนคุณเขาจะแบบแนะนำตัวว่าแบบ
ใช่
ผมคือคนรักของคุณ
นี่ว่าหลายบุคลิกจริงหลายอัตลักษณ์จริง เพราะว่าไม่งั้นต้องไม่แนะนำตัวว่า
เป็นใคร
ผมเป็นคนรักของคุณ
เหมือนต้องคอยบอกอ่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้ตื่นมาเป็นบุคลิกนี้อ่ะ
น่าติดตามอ่ะ
แค่นี้ยังเดาขนาดเนี้ย
อุ้ยแล้วมาถูกกระแสนะช่วงนี้หลายอัตลักษณ์กำลังมาแรงนะ
โอ้ย
จากนิยายแล้วมันนี้เป็นในส่วนของภาพเคลื่อนไหว
คือมาเลยนะ มาได้เลยรอ
โอ้ยแต่เครียดแน่เลยอ่ะ
เครียด
น่า
ถ้าเครียดคือตอนฟินเราจะฟินมากไง
ไม่ฉันกลัวพอมันฟินแบบมันฟินแบบอุ้ยคนนี้ใครอย่างเงี้ย
ฟินไม่สุด
เออ อันเนี้ยคือที่เสียว
มาแล้วนั่งร้องไห้
คนไหน
เออ
เธอรักฉันคนไหน
ไม่แต่เขาดูเหมือนมาบางมีฉากเหมือนจะแกล้งรักกันทำมาทำให้ดู
เออ
อันนี้ด้วย
สืบอะ
สืบทรงสืบอ่ะ
ทรงสืบทรงอะไรอ่ะ
ต้องดูแบบเพราะว่าเขาไม่พูดถึงรูปคดีอะไรเลยไม่ให้เราเห็นอะไรเลย เห็นแค่ศพแค่นั้นเอง
แต่สำหรับใครที่อ่านนิยายแล้ว
ไม่ spoil
นะจ๊ะ
โอเคครับ เป็นอีกหนึ่งเรื่อง
ไปอ่านเอง
ที่ confirm นะครับว่าเจอกันแน่นอนครับ ทุกวันศุกร์นะครับสำหรับความรักในบทเพลงที่บรรเลง
ไม่รู้จบ
Melody of Secret นะครับ โอเคครับ ใครที่อยากดูพวกเรา React ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ได้เลยนะครับ รอเจอกันเลยครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ บ๊ายบาย